อแหล
คุณละตา คุณละตา
ถ้าไม่มีอะไรอ่ะมีเหรออยู่ๆวินจะมาขอยกเลิกงานแต่ง
ยกเลิกงานแต่งแล้วฉันไปเกี่ยวอะไรด้วย
แล้วทำไมจะไม่เกี่ยวอ่ะ ไม่อายบ้างเหรอที่แย่งสามีชาวบ้านเขา แล้วทำเหมือนไม่รู้เรื่องอะไรอีก
ที่คุณมากล่าวหาฉันแบบเนี้ยคุณมีหลักฐานหรือเปล่า ไม่งั้นน่ะ ฉันจะเอาเรื่องคุณให้ถึงที่สุด
ก็ลองดูสิ คนอื่นเขาจะได้รู้สันดานกันชัดๆว่าจริงๆแล้วเธอเป็นคนยังไงกันแน่
อยากจะรู้เนี่ยมีอะไรเหรอ
แผนงานสำหรับปีใหม่เราจะสร้างเคล็ดลับสำหรับการช้อปปิ้งด้วยการทำคู่มือแนะนำของขวัญในเทศกาลสำหรับพ่อแม่ครอบครัวคนรัก
ร้านคุณหนึ่งนเรศมีเรื่องครับ
Facebook โดยมีคอนเทนต์ลด เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ หรือว่าเทศกาล สิบสอง สิบสอง
ผมขอตัวนะครับ
ต่อนะคะ
เออ โทษนะครับ ผมว่าเดี๋ยวเราค่อยๆคุยกันดีกว่าดีไหมฮะ ด้านหลังมีที่ว่างอยู่ครับเดี๋ยวเราไปคุยด้านหลังกันดีกว่านะ
ไม่อ่ะฉันจะคุยตรงนี้ ให้คนอื่นเขารู้กันไปเลย ทำไม กลัวเหรอว่าคนอื่นเขาจะรู้ว่าพวกคุณทำอะไรกันเอาไว้
นั่นน่ะทำอะไร
เลิกมาวุ่นวายกับคนอื่นได้แล้ว คุณทำให้เรื่องไม่เป็นเรื่องอ่ะกลายเป็นเรื่องใหญ่ขนาดนี้ไม่เห็นหรอ
นี่คุณมาปกป้องมันเหรอ
ก็หนึ่งเขาไม่ได้ทำอะไรผิด
ทุกคนเห็นแล้วใช่ไหมคะ ว่าเขาปกป้องคนอื่นมากกว่าคนที่จะเป็นภรรยาของตัวเองอีกอะ แล้วแบบนี้ใจฉันคิดว่ายังไงอะ
ผมก็ไม่ได้อยากแต่งงานกับคุณตั้งแต่แรกอยู่แล้วไง คุณเองไม่ใช่หรอ ที่เป็นคนจัดแจงทุกอย่างอะ ถ้าไม่พอใจก็เลิกกันไปเลย ได้จบสักที
ดูก็รู้ว่าเรื่องทั้งหมดมันมาจากแกอีหนึ่งว้ายอยากไปหนึ่ง ไป
แกจะทำแบบนี้ไม่ได้นะเว้ย ดู ตอนนี้ทุกคนในไลฟ์ด่าแกกันหมดแล้ว ถ้าแกมีหลักฐานอะไรนั่นน่ะรีบออกมาเดี๋ยวนี้เลยนะ
ฉันไม่มี ก็ใครจะไปนึกว่ามันจะเป็นเรื่องใหญ่ขนาดนี้ล่ะ
แก ทำยังไงดีอะ
คิดเหรอว่าไปอยู่กับคนอื่นอะจะมีความสุขมากกว่าอยู่กับฉัน
Oh baby เชื่อฉันเถอะว่าเธอน่ะเกิดมาเป็นของฉันไม่รักเธอได้ยังไงก็เราน่ะเกิดมาเพื่อรักกัน